ครับผมสวัสดีครับ นี่ก็มาพ้อกับ รุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับควานโก้คือเก่าครับ มื้อนี้ควานโก้สิพาไปเที่ยวตลาดเช้านะครับ นี่ก็เวลาสัก ตี 3นะครับ แม่ควานว่าสิมาซื้อของนะครับ เราไป ติดรถไปนะครับ เป็นตลาดส่งตลาดเช้านะครับอำเภอสตึก ซื้อแล้วเราก็สิได้ เดินทางต่อนะครับแล้วเราไปเบิ่งกันนะครับเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ข้าวปุ้น อันนี้เป็นตลาดปลานะครับ ไข่มดแดง นี่ครับ ตลาดเช้า อำเภอสตึกนะครับ ใหญ่ ในเขต นี่ก็
เห็นบ่แม่ นี่แหละถามลูกหนูอยู่นี่ล่ะ
ในเขต ไปส่งครับนะครับ
ไป100พอแล้ว
ครับผมนี่ก็ นี่ครับอำเภอสตึกนะครับห่าง จากบ้านพานโก้มาประมาณ23 กิโลนะครับมันเป็นศูนย์กลาง นะครับหลายจังหวัดนะครับมาซื้อของอยู่นี่นะครับ มาจากพยัคฆ์มาจาก ร้อยเอ็ด นะครับพุทธไทยสงฆ์ก็มาซื้อนี่หมดเลยครับอำเภอสตึก เป็นตลาดขายส่งนะครับ อันนี้ก็สิตี 4แล้วครับเดี๋ยวควานโก้ซื้อของนิดๆหน่อยๆก็สิเดินทางต่อนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ครับผม สวัสดีครับวันนี้ ควานโก้มาอยู่ โนนดินแดงนะครับผมเพราะว่านี่รถ สิลงเขานะครับกำลังสิลงเขา ก็เลย มีรถน้ำมันนะครับรถน้ำมันขวมอยู่ในเขานะครับลงบ่ได้เขาให้รอก่อนจักหน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่เทิง รถก็ติด อยู่แล้วครับยาวไปพุ่น อันนี้ควานโก้ก็ว่าสิได้ไปแต่เช้าก็เลย มาสวยอีก อาจสิ ขึ้นได้แล้วครับมีรถทยอยขึ้นมาแล้ว แต่ว่ามีรถน้ำมัน เหี่ยอยู่นำทาง ครับเดี๋ยวสิค่อยค่อยไปนะครับ อันนี้ก็ประมาณ6 โมง 6 โมงแล้วครับ ก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับเนาะ ควานโก้โอเคบ่มีปัญหาแล้วครับ ถึงประมาณ เที่ยงพู้นล่ะครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใดจั่งสิรายงานอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมนี่ก็ควานโก้ก็ได้มาฮอดบ้านพัทยานะครับเนาะเจอฝนใหญ่เลยครับมื้อนี้ เจอฝนใหญ่เลยรุ่งเรือง เบิ่งบ่ได้เลยครับเบิ่งสภาพ มาฮอดก็โอ้ เฮ็ดจั่งใด นะครับ เบิ่งสภาพ นะครับ ควานโก้ก็มาฮอดพอดีกับฝนตกนะครับ นะครับ โอ้มื้อนี้น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมรุ่งเรืองครับผม ฝนตกบักอย่างแห้ง นะครับ มาฮอด พอดีกับฝนนะครับ ฝนบักอย่าง ท่วมเลยครับมื้อนี้ โอ้ยเบิ่ง บุญมีพ่อบุญมีนะครับ นะครับ ยาย เสียก่อนยอด ครับผม ครับผมมื้อนี้ว่านโก้ก็ได้มาฮอดบ้านแล้วนะครับเนาะ จากออกมาตั้งแต่ตี 5คืนนะครับ มาฮอดบ้านก็ เกือบเที่ยงครับ ที่ แบบบ่ได้แวะหยังเลยครับ ยิ่งยาวอย่างเดียวเลย ย่านสร้าง ย่านรุ่งเรือง อดหญ้านะครับเพราะว่าเกี่ยวหญ้าไว้รถหนึ่งนะครับ มากก็หมดพอดีหญ้าหมดพอดีครับผม แล้วก็มาเจอฝนใหญ่มาอีก ครับมื้อนี้ก็วันพุธนะครับที่วันโก้แจ้งไว้นะครับอาจสิ ไลฟ์สดตอน 4 โมงครับถ้าฝนบ่ตกนะครับถ้าฝนหยุด วันโก้ก็แจ้งแม่ๆไว้นะครับว่า4 โมง วันโก้ก็สิไล่ อาหารให้รุ่งเรืองกับบุญมีนะครับสำหรับไล่นี่นะครับ เพราะว่าควานโก้ก็สิได้ หาทุนนะครับ หาทุนไว้เฮ็ดโรงสร้างนะครับ ไว้เฮ็ดโรงสร้างให้ยายบุญมีกับรุ่งเรืองครับ ถ้าแม่ๆท่านใดเห็นแล้วก็มีความ ประสงค์อยากช่วยเหลือนะครับ อยากช่วยเหลือควานโก้นะครับ ยังบ่ทันได้สร้างนะครับเพราะว่าต้อง คือผมบอกไว้ครับว่าให้มันแน่นอนก่อนนะครับแต่ว่าก็ต้อง ระดมทุนไว้จักหน่อยนะครับเพื่อ ก็เบิ่งสภาพเอาครับ ถ้าให้มันดีขึ้นก็ ต้องยกพื้นขึ้นนะครับ เป็นสองเชือกเลยนะครับ แต่ว่าเฮ็ดคนละโรงนะครับโรงเดียวกันบ่ได้เพราะว่ามัน เรื่องก็ เพิ่นก็ท้องเนาะ เดี๋ยวจะแล่นเกี่ยวกันครับผม ครับมื้อนี้ประมาณ4 โมงนะครับคุณแม่ อะไรก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ควานโก้นี่เด้อครับเด้อ ถ้าฝนบ่ตกนะครับควานโก้ก็สิไล่4 โมงแลงนะครับจาก มื้อนี้ เอาแค่20ตะกร้าพอนะครับตะกร้าละ100คะแนนนะครับผมเพราะว่า ควานโก้ก็สิเฮ็ด ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ รุ่งเรืองกับบุญมีนะครับแต่ส่วน รวมใหญ่ๆนั่นก็ คันแม่ท่านใดประสงค์อยากสิเลี้ยงหมดทุกเชือก ก็ได้สิได้เว้ากันอีกเทื่อนึงนะครับแต่ว่าควานโก้คือสิ บ่กล้าดอกครับย้าน มันรับผิดชอบบ่ไหวครับ ครับผมจั่งใดก็ฝากไว้นะครับฟ้าก็ฮ้อง มาฮอดก็ ลงรถเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าล่ะครับควานโก้มาฮอดแล้วฮอดพัทยาเรียบร้อยแล้วขอบคุณหลายๆสำหรับ ความเป็นห่วงนะครับ ครับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ก็กราบขอบพระคุณนะครับผม นี่ก็ควานโก้ก็สิไปเตรียมจัดแจงนะครับ ว่าสิพอเฮ็ดได้บ่คันบ่เฮ็ดบ่ได้ก็ ยกยอดไปเสาร์อาทิตย์นะครับ ครับผมวันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับแจ้งข่าวแม่ๆให้รู้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับผม